เขามาถามว่าเออทำไมเราต้องเรียนโรงเรียนวัด
เรียนโรงเรียนวัดหรอ
มันอาจจะเป็นโรงเรียนที่ไม่ดี มันสังคมไม่ค่อยดี
แสดงว่าแบบบ้านจนเรียนไม่เก่งหรือเปล่า
ทำไมไม่ไปเลือกโรงเรียนที่มันได้คุณภาพกว่านี้
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ด
เราไม่ได้เรียนฟรีขนาดนั้นนะคะ ค่าเทอมเราก็ต้องเสียไหนจะเป็นค่าโรงเรียนที่เราต้องมาอีก
ทางบ้านมีตังส่งเรียนแค่แบบโรงเรียนขึ้นต้นคำว่าวัดหรอ
พออยู่ใกล้ๆวัดเขาจะคิดว่าเอ้ยเราทำบุญบ่อยแน่เลย เราเรียบร้อยแน่เลย เราเข้าวัดบ่อยแน่เลย ซึ่งความจริงอ่ะมันไม่มีใครเข้าวัดเลยพี่ต่อให้อยู่ใกล้อ่ะ
การที่เราเรียนโรงเรียนวัดมันก็ไม่ได้แย่ค่ะ เต็มใจที่จะเรียนในที่นี่ เราไม่ต้องไปสนใจเขาอยู่แล้วอะค่ะ
ก็ลองมองใหม่ๆอะค่ะพี่มันก็คือโรงเรียนเหมือนกัน เราเรียนมาเหมือนกัน เขาสอนมาเหมือนกัน
แค่เรามีหน้าที่เรียนก็เรียนไม่จำเป็นต้องไปรอคนอื่นเลย